กลางมหานครที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ยังมีมุมสงบที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและศิลปะ มรดก วัฒนธรรมของประเทศไทย ที่นี่คือ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือที่เรารู้จักกันว่า วัดสุทัศน์ค่ะ
วัดสุทัศน์นะคะ ตั้งอยู่ติดกับเสาชิงช้าใจกลางกรุงเทพ เป็นวัดหลวงชั้นเอกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
พระอุโบสถของวัดสุทัศน์ นับเป็นหนึ่งในอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ พระประธานขนาดใหญ่ สวยงาม งดงามแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ถัดมานะคะคือพระวิหารหลวงซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศรีศากยมุนีนะคะ หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อโตค่ะ อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนะคะ เชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้นะคะ จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองและปกป้องภัยจากศัตรูค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือสายศิลป์นะคะ ต้องไม่พลาดเลยค่ะ พระสุนทรีวาณีนะคะ เทพีแห่งศิลปะ วรรณกรรม และปัญญา ผู้คนมักกราบไหว้เพื่อขอพรด้านการเรียนการพูด และความสำเร็จในการสอบค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยศรัทธา คือ พระกริ่งสุทัศน์ หรือพระกริ่งใหญ่ ที่มีชื่อเสียงเรื่องความเมตตามหานิยม เชื่อกันว่าพกไว้แล้วชีวิตจะราบรื่น ร่ำรวย โชคดี
นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปยืนรอบวิหาร ที่แสดงพุทธจริยาต่างๆ รวมถึงพระอัฏฐารสะ พระยืนสมัยสุโขทัย และเสาหลักเมืองจำลอง ที่ตั้งไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมือง หากอยากไหว้ให้ครบเก้านพปูชนียภายในวัด สามารถไหว้ตามลำดับที่ทางวัดจัดไว้ได้เลยค่ะ ตามกำลังศรัทธา ทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลและจิตใจที่สงบเย็น วัดสุทัศน์ไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แต่คือสถานที่ที่รวมศิลปะ ความเชื่อ และจิตวิญญาณของคนไทยไว้อย่างกลมกลืน รวมถึงองค์ความรู้ของบรรพบุรุษหลายต่อหลายท่าน หากคุณได้มีโอกาสมาเยือนใจกลางกรุงเทพ อย่าลืมแวะกราบไหว้เสริมบุญสัมผัสความงามของที่นี่นะคะ